เคสที่ตังจะมาเล่าให้คุณฟาโรแล้วก็เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบห้า ปี
ครับ
โดนคนร้ายใช้ค้อนปอนทุบหัว
อืม
ข่มขืน หก ครั้งในคืนนั้น
อืม
เท่านั้นยังไม่พอครับ ตัดแขนทั้งสองข้างของเธอ สุดท้ายเอาร่างเธอไปทิ้งลงหน้าผาที่สูงประมาณตึก สี่ ชั้น
โห
แต่สุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จะตายยากแค่ไหน ต้องมาฟังครับ เป็นไงว้าวหรือยัง
ครับ โอ้ยผมไปตั้งแต่ค้อนแรกแล้วครับเออ
ใช่ไหมฮะ กับเรื่องราวที่ตังจะนำมาเล่าให้คุณฟาโลแล้วก็เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ Mary Vincent คืนโกงตายฝันร้ายของแมรี่ครับ เพื่อนๆครับนี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์สั้นๆนะครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากจะฟังคดีเต็มๆนะครับ โอ้โหของคนตายยากเรื่องราวของตังนะครับ ตอนนี้ครับ on air แล้วนะครับที่ช่อง Real นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ หรือเดี๋ยวตังนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้ description นะครับ แล้วก็ pin ไว้ที่คอมเมนต์หรือง่ายที่สุดกดตรงนี้เลยครับ ไปดูกันเลยที่ช่อง Real ตอนนี้ on แล้วครับ